กลับครับนะ เดี๋ยวมีอีกหลังหนึ่งครับผมใส่ไปสองหลัง อีกหลังหนึ่งอยู่อยู่ไกลกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวให้ดู ตุ้มหลังนี้ผม ผมจะเอามาให้นานาส่งไปให้นานานะครับนะตุ้มหลังนี้เดี๋ยวเอาให้ดู แต่ตัวใหญ่จริง คือ วันนี้ไม่ดับก็เกิดแล้วครับผมไลฟ์สดให้น้าดูเร็วผมไม่มี fake news โอ้ย ไม่กล้าจับเลย อือหือ เดี๋ยว เอาออกมาก่อน ละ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  ครับ ใส่กำไม่หุ้มเลยครับนะ คือตัวใหญ่ตัวเล็กไม่มีเลยครับ ตัวนึงเท่าตัวนึงเท่าแขน ครับในสองตัวหลังนี้คือดักไว้สี่คืนนะครับนะ พอดี